เอารูปรักแบบลง
สวัสดีค่ะ พบกับ Jey Kyung ออนไลน์ Big Body Body Slam ชื่อยาวมาก มินิเมโย และอะไรนะต่อท้ายอ่ะ
อะไรอ่ะ
แม็กคู
คือ
อืม
Dairy Free
ตอนนี้เราอยู่ที่สเวนเซ่นสาขา ที่ปทุมมีกินกินไม่ได้ โอ้ยท่าเยอะเหลือเกิน ที่ปทุมมี
วันนี้เรา ไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะว่าตอน สองทุ่มครึ่งเรามีนัดกับหมูตา
เอ้ยมีนัดกับมุนินละจ้า
หมูตาตายไปแล้ว
แต่วันนี้บิ๊กบอดี้เขาบอกว่าเขาจะงด แต่เราว่าเราจะชนเขาหน่อย
วันนี้ จะรอดูประโยคเด็ดที่บอกว่าอะไรนะ
แหม ช่างอุทิศตนซะเหลือเกินนะคะ
ไหนทำหน้าด้วยทำหน้า
แหม ช่างอุทิศตนเหลือเกินนะคะ
จริงจริง
กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย วันนี้ไป
เดิน
ซูเปอร์ชิป
ซุปเปอร์เชฟ
ไปซูเปอร์ชิป
ไปซื้อของกิน
แล้วก็ไปล้างรถ
ไปล้างรถ
แล้วก็ไป
ตัดเช็คลมยางถอดล้อ
เช็คลมยาง เช็คลมยางไม่เท่าไหร่ แต่อีมีอยู่ล้อหนึ่ง มันเปิดจุ๊บไม่ได้ มันเปิดไม่ได้ต้องทำไงถามเจ้าของ ถอดล้อ
ถึงขั้นต้องถอดล้อตัดยาง ตัดจุกออก เสร็จแล้วไปวัด เจลิฟิตหาในแผนที่ว่าวัดฉลองหาไม่เจอ เพราะว่าวัดมีชื่อหนึ่งว่า วัดชัยธาราราม ไปไหว้พระ
มันไป10 รอบแล้วมันก็ยัง
จำทางไม่ได้
ไม่ใช่คนพื้นที่ ต้องเข้าใจไหมคะ
แล้วก็พอไปเสร็จก็ไป กินส้มตำ
ฝนก็หล่น
แล้วก็ที่ล้างรถมาก็
เซ็งเลย ไร้ค่า
ล้าง
160 บาท ไร้ค่ามาก
เสร็จหลบ แล้วก็ ไปจุดชมวิวเขาขาด ไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปแบบไม่ใช่ที่จุดชมวิวเลยค่ะ ที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งคิดไปเองว่ามันคือจุดชมวิวเขาขาด
ไปยังไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูก แต่ขึ้นไปอีกทีนึง ไปถึงจุดชมวิวเขาขาดจริงๆ เหลือ10 นาที ปิดแม่งแล้ว
ทำไมไม่ได้ขึ้น อีก10 นาทีทำไมไม่ได้ขึ้น
นี่ขี้แตก เสียงยังก้องอยู่ในหูขอบอก เสียงแบบปุดปุดปุด น่ากลัวมาก
เอา
เอาโอเค
แต่ว่ามันเหลวอะมันไม่
แล้วเรากินไอติมอยู่มันใช่เรื่องปะเนี่ย
เป็นก้อนอย่างนั้นเลยปะ ไม่รู้ไม่ได้ดูสี
สีเขียวเปล่า
แต่รู้มันแบบปุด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 อย่างเงี้ยเลยค่ะ
แค่เข้าไปดูทันเหรอ
ดังจริง แค่นี้นะ โอเคป่ะ โอเคป่ะเรียนแบบนี้